ครับผมก็ขอสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้จะพบกันในช่อง Bas Channel B กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับโอ้ yeah นะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Clash of Clans กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับผมในนี้ฮะเราก็มาอยู่กันในเกมนี้นะฮะซึ่งเป็นเกมเก่าที่ผม เล่นนะฮะมาได้นานแสนนานแล้วนะครับคือเกมเนี้ยเป็นเกมหนึ่งที่ในคลิปในช่องเก่าในช่องผมเนี่ย ในอดีตเนี่ยผมเคยเล่นนะฮะ2-3 EP ก่อนถ้าใครอยากดูคลิปว่าคลิปเก่าตอนนั้นเป็นไงกลับไปดูได้เลยนะครับแต่อันนั้นมันจะเป็นรหัสเก่าที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่นี่คือรหัสใหม่ นะครับ <laughs> คือเข้าใจไม่ผิดนะนี่คือรหัสใหม่นะครับถ้าไม่ถึงเป็นรหัสใหม่คุณดูนี่ นี่คือรหัสใหม่ที่ผมเล่นนะฮะนี่คือ BCBTBU นะครับแล้วผมก็มี clan ตัวนี้นะครับคือนักสู้ 2021 นะครับผมก็ตอนนี้ผมอยู่ลีกคริสตัลนะฮะซึ่ง <laughs> ตอนนี้อยู่ลีกคริสตัล3นะครับซึ่งผมก็นะฮะ ขออธิบายก่อนเลยครับว่าตั้งแต่ผมได้เครื่องใหม่นี้มาผมรู้สึกว่าโอเคมากๆเลยนะ <laughs> จริงๆผมโอเคมากเลยนะสามารถเล่นเกมได้หลายเกมแล้วตอนนี้ก็จะมีสไปเกมใหม่เกม จะมีสไปเกมใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตซึ่งเป็นเกมที่ผมบอกเลยว่าทุกคนอาจจะรู้จักดีนะฮะเป็นเกมที่ผมเคยเล่นด้วยแล้วก็เป็นเกมที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับผมแต่ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับในคลิปต่อไปข้างหน้านะครับผม ในตอนนี้เราก็จะพากันไปดูกันนะครับซึ่งตอนนี้Clash of Clans หรือ COC นะขอเรียกสั้นๆแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ COC พัฒนาไปเยอะมากๆเลยนะครับจากแต่ก่อนที่ถ้าดูคลิปเก่าผมนะแต่ก่อนนี่คือยังไม่ค่อยมีอะไรใช่ปะก็มีใต้สิ่งก่อสร้างแล้วก็บ้านคือยังไม่เพิ่มเลยมาอะไรอย่างนี้ใช่ปะแต่ตอนนี้ผมจะขอเข้าไปดู clan ก่อนนะครับตอนนี้ clan ผมนะฮะก็คือนักสู้ 2021 นะครับซึ่งเป็น clan แรกแล้วก็เป็น clan สุดท้ายแล้วก็เป็น clan ที่ผมอยู่มาได้ยาวนานมากๆเลยนะสำหรับ clan อื่นนะครับแล้วก็สมาชิกของผมใน clan ตอนนี้ก็มีทั้งหมด 41 คนนะครับซึ่ง 41 คนที่ว่านี้ก็จะเป็นผมนะครับที่เป็นผู้นำซึ่งเมื่อก่อนนี่ก็มีกุดลักนะครับก็คือตอนนี้คือเขาไม่ได้เล่นมาเป็นอาทิตย์กว่าผมจะพาไปดูบ้านเขานะครับนี่ขอโปรโมทบ้านเขาเลยนะคือบ้านเขาที่ว่านี้คือเป็นบ้านอย่างนี้นะครับนี่คือบ้านเวล11นะครับตอนนี้คือบ้านเวล11นี่คือโคตรสวยอ่ะแล้วดูดิมันมีเนี่ย ปืนใหญ่อินซีแล้วก็ต่างๆนานาซึ่งตอนนี้เขาเลิกเล่นไปแล้วนะครับคือไม่ใช่เลิกเล่นนี่คือรหัสเขาหายนะครับก็เลยเข้า clan นั้นไม่ได้นะครับผม ก็โอเคนะฮะอันนี้มันจะมีสมาชิกนะฮะผมขอเนี่ยคือมันอัปเดตใหม่เนี่ยมันอัปเดตใหม่มาหลายอย่างเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มบ้านหลังใหม่เพิ่มอะไรหลายอย่างมาเลยนะครับผมก็ประมาณนี้แหละที่ผม อยู่นะครับคือตอนนี้ผมเป็นทั้งผู้นำนะครับแล้วก็เป็นทั้งผู้ถามคือเป็นได้ทุกอย่างตอนนี้ในทีมนี้นะครับคือแล้วตอนนี้ผมมีทั้งผู้นำร่วมนี่ก็ร่วม10คนนะครับที่ร่วมชีวิต แล้วก็อาศัยอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็มี ตอนนี้ผมได้จัดสรรบันใหม่คือเอาผู้อาวุโสผมมีแค่คนเดียวที่เหลือคือเป็นสมาชิกหมดนะครับถ้าใครอยากจะเข้าทีมนี้นะครับคือตอนนี้มีอยู่41คนนะครับตอนนี้คือล่าสุดนะครับในคลิปนี้ก็เข้ามาได้เลยครับสำหรับชื่อนักสู้2021ถ้าใครเล่น Clash of Clans อยู่นะครับหรือ COC อยู่ตอนนี้นะครับก็กลับมาเล่นกันได้เลยนะครับตอนนี้พี่ก็เล่นอยู่นะครับก็กลับมาเล่นกันได้นะครับก็โปรโมทนิดนึงนะครับผมคือทีมนี้ก็คือ แต่ถ้าใครเข้ามาแล้วเนี่ยคือขอให้ทำตามกฎนะคือ ขอให้แบบคือตอนนี้ผมก็มี war ให้ถึง3ครั้งต่อเดือนนะครับซึ่ง war ลี war สงคราม clan ที่ว่านี่คือนี่ผมเรียบร้อยนะครับนี่คือผมได้ไปตีเรียบร้อยแล้ว20 90เท่ากันเลยเหรอวะ ฮ้าว ว้าวแต่ฝั่งเราก็ไม่ใช่ย่อยเนี่ยเห็นบ้านนี่คือบ้านที่ผมเลือกมานะเลือกจากมือตัวเองนะฮะคือเลือกจากฝีมือแล้วก็ผลงานที่เขาเล่นกันมานะครับก็ประมาณนี้แหละที่ผมอยากจะพามาดูนะครับ ก็นั่นแหละคือสงครามแคนนะฮะแล้วก็บ้านมืดนะครับถ้าใจใครไม่ผิดใน EP ที่แล้วคือนานมากเลยนะตอนนั้นเริ่มมีบ้านมืดแล้วนะครับคือผมก็ได้มีบ้านมืดใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้คือ Clash Clan มีอีเวนต์10 ปีของ Clash of Clans นะครับตอนนี้ผมได้เอาช่างก่อสร้างยอดฝีมือเนี้ยไปช่วยสร้าง ตอนนี้เขากำลังอัปเกรดประทัดอยู่นะครับซึ่งอัปเกรดประทัดที่ว่านี้เป็นอัปเกรดเวล6นะครับ ทำไมถึงผมอัปเกรดตามเวลของบ้านแบบนี้ครับเพราะว่าหนึ่งเลยมันจะได้แบบตามทัน2คือผมขี้เกียจไปตามย้อนหลังมันจะได้แบบดูดีมากขึ้นเลยนะครับก็อันนี้ผมขอบูทอันนี้ก่อนนะครับก็ประมาณนี้แหละที่ผมจะพามาดูนะครับตอนนี้คือช่างเนี่ยกำลังสร้างอยู่นี้คือกำลังอัปเกรดอยู่นะครับก็คือต้องรอต่อไป ก็ประมาณนี้แหละที่ผมจะพามาดูนะครับก็คือเป็นแบบใหม่ล่าสุดเลยที่ผมได้เข้ามาเล่นหลังจากที่โทรศัพท์เครื่องใหม่อย่างโพโค่มานี่แหละนะครับก็คือโคตรโชคดีที่ได้โทรศัพท์พี่ชายมานะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเนาะที่ได้มานะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นซูเปอร์กองรันที่ผมจะได้ใช้เวล11นะครับซึ่งอาจจะได้อีกไม่นานนี่แหละเพราะว่าบางทีตอนนี้คือผมอัปเกรดเหลือไม่กี่อย่างแล้วตอนนี้ คือเหลือเพียงแค่ทั้งผลธนูหอคอยอันนี้คืออัปเกรดเป็นเวล4นะในเวล4จะเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็หอคอยประมวลรถผมก็เป็นเวล3แล้วนะครับแล้วก็บางส่วนที่เป็นผู้อุปกรณ์แล้วก็พวกค่ายทหารแล้วก็พวกโรงทหารตอนนี้อัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่ king กับ queen นี่แหละที่ผมยังไม่ได้ซึ่ง queen ผมชอบอย่างนึงคือ skin นะครับคือเดี๋ยว skin มีมาให้แบบเลือกให้เราใช้แต่อยากซื้อ skin แรกก็ได้หรือใช้ skin golem ที่ผมซื้อเองนะครับเป็น skin แรกที่ผมเล่นเกมนี้ผมได้เลยนะครับแล้วก็ skin ต่อมาเป็น skin ที่ผมสุ่มได้จากเกมนะครับแล้วก็นี่คือ skin ล่าสุดที่เขาแจกฟรีนะครับในครั้งนี้นะครับเป็น ราชันพิกเซลนะครับโคตรน่ารักเลยดูดิดูดิ ดูดิ <laughs> นะฮะแต่ว่ามันก็ยังมีอีเวนต์ให้ดูนะครับเนี่ยผมจะพาดูเนี่ยอีเวนต์10 ปีเห็นไหมเห็นซีเห็นคลสนะครับแล้วก็นี่เนี่ยคือครบหมดเลยครบเซตแต่ว่าผมไม่มีตังค์เฉยแล้วประเด็น <laughs> ถ้าไม่มีตังค์ผมซื้อได้อยู่นะจะว่าไป นะฮะดูดิ คือมันอัปเกรดมาจนกระทั่งแบบ คือคนอยากกลับมาเล่นอยู่แหละแต่ว่าจะว่าไปอะเนาะ ตอนนี้นะฮะเราก็อย่าเจอไปนะฮะผมขอนำเสนอเลยนะครับ ยอดเมืองหลวงแคน ตอนนี้ใครอาจจะรู้จักนะครับ คือยอดเมืองหลวงแคนตอนนี้มันเพิ่มเข้ามาล่าสุดในปีนี้นะฮะซึ่งมันจะเป็นยังไงนะผมจะไปดูนะครับ นี่คือ พาไปเปิดแบบสดๆเลยนะครับ ดูดิ เห็นไหมนี่คือยอดเมืองหลวงแคนนะครับ ตอนแรกผมก็มาเขาไม่เข้าใจแหละแต่พอไปดูคลิปของคนอื่นที่เขาเล่นกันอ่ะ คือเข้าใจนะคือเขาแบบเล่นกันสนุกสนานอยู่นะจะว่าไป คือมันเป็นการปล้นสะดมเนี่ยนะฮะแล้วผมก็เป็นหัวหน้าแคนตอนนี้มีเวลาให้ปล้นสะดมในครั้งต่อไปเนี่ยคือ2วันนะครับ ก็รอต่อไปมันครั้งละ3วันนั่นแหละประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือมันมีทั้งหมด7เลเวลนะมีทั้งหมด7ที่นะฮะในนี้ตามนี้มันอาจจะเพิ่มมากกว่านั้นก็ได้เพราะข้างล่างยังมีอีกเพียบเลยที่ยังเพิ่มได้นะฮะแต่ว่าอาจจะเป็นอนาคตที่แคนนะฮะจะเพิ่มเข้ามาได้อัปเกรดไปเรื่อยก็จะมีการเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ทาง clan ผมเนี่ยผมได้มาถึงหมู่เขาพ่อมดแล้วซึ่งหมู่เขาพ่อมดนี้ก็ตายหมดแล้วแหละตอนนี้คือเหลือเพียงแค่อัปเกรดบ้านหลังใหญ่คือ เมืองหลวงยอดเมืองหลวงเนี่ยอัปเกรดให้มันได้สึกก่อนตอนนี้เหลือแก่ค่าคนเถื่อนที่ยังอัปเกรดไม่หมดนะครับตอนนี้เหลือเพียบเลยนะฮะมันจะเป็นพวกค่ายริมผาค่ายทับซาบเสาหมู่ไม้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อัปเกรดทุ่นระเบิดอะไรพวกเนี้ยต่างๆนานาซึ่งมันใช้เป็นหมื่นเหรียญเลยนะครับประมาณนี้แหละนะฮะแล้วตอนนี้ผมก็มีเลเวลสูงสุดในบรรดา clan ต่างๆนะฮะไม่เชื่อคุณดูนะครับนี่คือเมืองหลวง clan นี่คือดูชื่อเสียงนะฮะผมเนี่ยตอนนี้มีทั้งเหรียญนี่คือสนับสนุนกองทัพทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้แบบอะไรนะแต่ว่ามันคือผมตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยผมก็เล่นมาเรื่อยๆแล้วก็เข้าไปเรื่อยๆไม่มีไหนกูก็เข้านะครับ <laughs> อะไรเงี้ยนะฮะเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูกันนะฮะในขอกลับบ้านก่อนนะครับก็ประมาณนี้แหละที่ผมอยากจะพามาดูแล้วก็อยากจะพามาบอกว่าก็กลับมาเล่นแล้วก็สามารถเล่นเกมอื่นได้ตามสบายเลยนะครับตอนนี้ผมขอดูก่อนนะฮะ นี่ตอนนี้ผมเป็นผู้นำนะคือผมต้องตามดูแล้วเชื่อไหมคือเขาขอกันอ่ะแล้วเขาขอ ทหารกันเนี่ยผมก็ต้องให้เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของผู้นำนะผมต้องให้อยู่แล้วเสมอนะครับตอนนี้ก็มีคนกลับมากันแล้วก็โอเคนะครับ นี่ก็คือการสร้างคือตอนนี้ผมพยายามจะดันโล่ไอ้ดันถ้วยนะให้ถึงประมาณเท่าพี่คนนี้คือพี่คนนี้เขาเล่นถึงประมาณ 2,500 ซึ่งไม่ใช่พี่ดิเขาเป็นน้องแต่ผมขอเรียกว่าเป็นผู้นำแล้วกันนะผู้นำคนเก่านะคือตอนนี้เขาเล่นถึง 2,500 เพราะฉะนั้นผมต้องดันโล่ให้ถึงเกิน 2,500 ขึ้นไปอ่ะเพราะว่าไม่นั้นถ้าอยู่ในโลกประมาณนี้มันจะเหมือนว่าบ้านเราแบบกากนะฮะคือเราจะกลายเป็นผู้นำที่ ประหยัดกากที่สุด <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือ พูดง่ายๆคือผมจะต้องดันโล่ให้ได้ดีที่สุดคือผมต้องไปถึงประมาณโล่ประมาณลีกแชมเปี้ยนเนี่ยไอ้ลีกสิมือดิไม่ก็แชมเปี้ยนก็ได้นะฮะแชมเปี้ยนนี่คือถือว่า3,200นะเยอะเหมือนกันนะ หรือถ้าอยากจะให้มันเกิน 2,500 ขึ้นไปก็เป็น ลีกยอดฝีมือนะครับคือก็ได้รับเป็นเลเวลลีกไปนะครับผมก็ประมาณนี้แหละที่ผมอยากจะพามาดูนะครับนี่ก็คือบ้านหลังที่ผมสร้างแล้วก็ออกแบบมาด้วยความทะลุทุลักทุเลนะแต่ก็ถือว่ามันก็เป็นแบบ แรงบันดาลใจที่ผมได้กลับมาเล่น คือเกมนี้มันไม่ได้กลับมาเล่นได้เกือบ 2 ปีนะ2 ปี 3 ปีแล้วเกมนี้หลังจากที่ได้เล่นเกม Clash of Clans คราวนั้น EP สุดท้ายมั้ง ไม่ใช่มันไม่ใช่ EP สุดท้ายหรอกแต่ว่าตอนนั้นโทรศัพท์ผมไม่ดีแล้วแหละผมก็เลยเล่นไม่ได้ตอนนั้นเสียงก็อัดเสียงไม่ได้แบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลย เป็นอย่างที่เห็นกันนะครับ ก็คือมันก็ไม่ได้อัด Clash of Clans มายาวๆเลยจนกระทั่งมาคลิปนี้ล่าสุดนะครับ ก็คลิปนี้ก็คงเป็นคลิปที่เปิดตัวเกมต่างๆ ได้เป็นครั้งแรกนะครับ หลังจากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ และต่อจากนี้อาจจะมีโปรเจกต์อื่นที่จะเพิ่มมาเข้าได้นะครับ และใน EP ต่อไปนี้ก็จะเป็น Clash of Clans ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี Clash of Clans มาสลับเกมอื่นบ้างนะครับ ก็คงจะเป็นไปตามนี้นะครับ Minecraft ก็ยังเล่นเหมือนเดิมนะครับ เป็น Minecraft หลักอยู่เดิมนะครับ แต่ว่าก็จะมีการเปลี่ยนคอนเทนต์ ก็จะมีการเปลี่ยน map เพราะว่าตอนนี้ผมซื้อตัวแท้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ที่เล่นตัวถือมาทั้งหมดก็คือขอให้มันผ่านไปนะครับ ขอให้มันเป็นผลงานที่พวกเราจำได้แล้วครับ แต่ว่าไม่มีการแจกกันนะในครั้งต่อไปนี้ที่จะเกิดขึ้นนะครับ คือไม่มีการแจกกันนะ คือ map เนี่ยมันสร้างได้นะฮะ ก็ขอให้สร้างแล้วก็ขอไม่ขอแจก map นะครับ คือขอไม่ขอแจก map นะครับ ขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเคนะ วันนี้เราก็พามาดูนี้แหละนะฮะ วันนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอ้เย่